สวัสดีค่ะพี่น้อง อาหารจานด่วนค่ะ อาหารจานด่วน มาเด้อมากินนำกันจ้า ก๋วยเตี๋ยว น้ำซุปไก่ มีหัวผักกาด มีหอม เครื่องปรุงหลายๆอย่างครบรสจ้า โดยเฉพาะมาโดยนำโดยสมุนไพรล้วนๆจ้า ก๋วยเตี๋ยวมาม่าเส้นอูด้งจ้า มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน นี่ถ้วยหนึ่งคือของย่าจ๋าถ้วยหนึ่งคือคือของคุณลุงจ้า นี่แหละจ้าอาหารด่วนๆด่วนๆมาเด้อจ้าไผหิวข้าวมากินนำกันเด้อ เอาสั้นๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งให้น้ำลายหยดนำกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเบิ่งภาพนี้ก็คือสิหิวแล้วเนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ